เฮียกูเห็นแล้วท้อเลยสัตว์แดกเฮียอะไรเยอะแยะเนี่ย
และจากคลิปที่ไอช่องแฟนนั้นมันเข้ามาบุกถล่มอาหารที่ร้าน Gentle Butcher ของกูมันมีผู้เข้าชมมากกว่า 2.7 ล้านวิวแม่งแดกปลาไดเอทกูจนหมดตู้ไม่เหลือแบ่งให้ลูกค้าเลยชิบหาย
แม่ โอ้โหปลามาส่งแล้วครับ
แม่งเดือดร้อนกูชิบหายต้องขับรถไปเอาปลาถึงมหาชัยรถส่งปลาที่ปกติแม่งมาส่งตลอดก็ไม่ยอมมาส่งให้มันบอกแถวหน้าบ้านเฮียสะพานถล่มผมไม่ไปหรอกครับมันบอกชีวิตผมยังมีค่าไม่อยากไปซ่าใต้สะพานพระรามสองพอได้ปลามาแล้วผมก็รีบมาทำความสะอาดรีดเลือดจนเสร็จเรียบร้อยทำการจับยัดเข้าตู้ไดรเอทเป็นอันเรียบร้อยและแล้วชั่วโมงนี้นะครับเมนูซาชิมิปลาไดเอทโคตรกำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ก็กลับมาพร้อมเสิร์ฟอีกครั้งเป็นอันเรียบร้อยเมนูปลาไดเอทจานนี้นะครับอยู่ในบุฟเฟ่ราคา
ไอ้ แม่ มัน แล้ว และ และ เม ที่ ก็ และ อยู่
1,390 เน็ตมึงสามารถแดกไม่อั้นไม่ว่าจะเป็นกุ้งหวานอาร์เจนตินาหรือแม้แต่ซาชิมิปลาไทยไดเอทสุดอร่อยและยังคงมีอาหารประเภทสเต็กเนื้อไดเอทให้เลือกสรรอีกมากมายราคา
พวก หรือ และ ใน
1,390 บาทเน็ตเท่านั้นเพื่อนๆท่านใดที่สนใจมาทานนะครับสามารถสำรองโต๊ะได้ที่
และ
LINE @GentleBKK
แล้วมาเจอกัน